วันนี้ตลอดทั้งวันภารกิจของนายกรัฐมนตรีในการเดินทางเยือนประเทศอิตาลี นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีได้ใช้เวลาในการพบปะผู้บริหารกลุ่มธุรกิจชั้นนำของโลกในด้านต่างๆ เพื่อเชิญชวนมาลงทุนในประเทศไทย ซึ่งการหารือกับนายโลเรนโซ มาริอานี Co-General Manager บริษัท Leonardo เอส พี เอ ซึ่งเป็นบริษัทเทคโนโลยีอวกาศที่ใหญ่ที่สุดในอิตาลี และเป็นบริษัทชั้นนำระดับโลกผลิตเฮลิคอปเตอร์ ส่วนประกอบของเครื่องบิน อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์สำหรับเครื่องบิน โดยนายกรัฐมนตรีกล่าวว่ารู้สึกยินดีที่บริษัทให้ความสนใจหารือความร่วมมือ ทั้งในด้านธุรกิจและการลงทุนกับทั้งภาครัฐและภาคเอกชนในประเทศไทย โดยทั้งสองฝ่ายได้ร่วมหารือพิจารณาความพร้อมและความเป็นไปได้ในการขยายความร่วมมือกับประเทศไทย
อนาคตเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ แล้วก็นโยบายหลักของรัฐบาลเราก็คือพยายามที่จะอัปเกรดเรื่อง aviation industry ก็คือเรื่องสนามบินทั้งหลาย ที่น่าสนใจก็คือเรื่องของสนามบินรองของ เอ ที อาร์ ซึ่งครึ่งๆกับฝรั่งเศสเนี่ยก็มีศักยภาพสูงเหมือนกัน เรื่องของการที่เราก็ต้องอัปเกรดเรื่องของกองทัพไทยทั้งหมดแผน ห้า ปี สิบ ปีที่คุยไว้ที่ฝรั่งเศส แล้วก็ผมฝากทางกระทรวงต่างประเทศให้ติดต่อกับทางผู้บัญชาการสูงสุดด้วย ว่าบริษัทนี้เขามีศักยภาพสูงในการที่จะทำเรื่องของ defense industry มาก
ส่วนในการหารือกับ Formula One Group เพื่อเสนอที่จะดึงการจัดการแข่งขัน เอฟ วัน มาแข่งที่ไทย โดยนายกรัฐมนตรีระบุว่าประเทศไทยมีโอกาสและศักยภาพที่จะจัดการแข่งขัน เอฟ วัน ทั้งแบบ Race Circuit หรือ Street Road Circuit โดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครที่มีทัศนียภาพสวยงาม
เขาให้ความสนใจทางด้านจะลงทุนเรื่องของด้านมอเตอร์ E ก็คือ e-bike ที่ใช้แบตเตอรี่ ซึ่งก็เป็นอนาคตอยู่แล้ว ปัจจุบันเขาก็มีความเข้าใจถึงเรื่องของการแข่งขันว่าจะเป็นมอเตอร์กลางปีที่บุรีรัมย์เองก็ตามที เรื่องของมอเตอร์ E เองก็ก็สนใจอยากจะเข้ามาทำตรงนี้ด้วย
ด้านนางสาวจิราพรสินธุไพร รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี กล่าวว่าการแข่งขันรถฟอร์มูล่าวันหรือ เอฟ วัน ซึ่งเป็นการแข่งขันระดับโลก หากเข้ามาจัดในไทย นอกจากจะช่วยดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างประเทศ และสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวให้กับไทยแล้ว การแข่งขัน เอฟ วัน ยังมีแฟนรายการที่ชมผ่านการถ่ายทอดสดจากทั่วทุกมุมโลก เป็นโอกาสที่จะทำให้คนต่างชาติรู้จักประเทศไทยมากขึ้น ขณะเดียวกันไม่ใช่แค่ส่งผลดีต่อภาคการท่องเที่ยวของประเทศเท่านั้นภาคส่วนอื่นๆที่อยู่ในอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับการแข่งขันก็จะได้รับประโยชน์ไปด้วย นอกจากนี้การแข่งขันระดับโลกจะช่วยสร้างแรงบันดาลใจและการเรียนรู้ให้กับนักเรียนนิสิตนักศึกษาของไทย เพื่อนำไปสู่การต่อยอดและพัฒนาทักษะทางวิศวกรรมยานยนต์ต่อไป มาริชโย รายงาน